ถ้าพูดถึงขอนแก่นเศรษฐกิจก็มีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆ คือในระดับที่ดีมากแล้วก็อยากให้พัฒนาขึ้นขึ้นไปอีกนะคะ แต่ก็อยากให้ยังคงความเป็นขอนแก่น ยังคงความเป็นวัฒนธรรมไทย ยังคงความเป็นอีสานอย่างนี้นะคะ
มีการค้าขายเพิ่มมากขึ้น หมายถึงว่าขายอะไรก็ขายดีขึ้น แล้วก็อยากให้ทางรัฐบาลทางรัฐเพิ่มค่าครองชีพให้กับ ประชาชนแล้วก็พนักงานของรัฐ หรือว่าพนักงานเอกชนค่ะ เพื่อจะได้มีการใช้จ่ายจับจับจ่ายใช้สอยที่คล่องตัวมากขึ้นนะคะ
ให้มีพัฒนาทางคมนาคมเป็นหลัก เพราะว่าการคมนาคมเนี่ยจะเป็นพื้นฐานหลักในการพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดขอนแก่น
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพูดคุยกันต่อนะคะถึงเรื่องของการเดินหน้าประเทศไทย แล้วก็เดินหน้าจังหวัดขอนแก่นนะคะให้ก้าวเข้าสู่การเป็นมหานครทางด้านเศรษฐกิจอีกจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยแล้วก็ของภูมิภาคนะคะ วันนี้เรายังอยู่กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางด้านเศรษฐกิจทั้งหมดในจังหวัดขอนแก่นนะคะ และเราจะมาเริ่มพูดคุยกันเลยค่ะคุณผู้ชมคะเกี่ยวกับเรื่องของการเดินหน้าจังหวัดขอนแก่นจะดำเนินการไปอย่างไรเบื้องต้นนะคะท่านผู้ว่าคะยุทธศาสตร์ของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของขอนแก่นเนี่ยเรามีแผนมียุทธศาสตร์กันยังไงคะ
ก็ต้องนำเรียนนะครับว่าขอนแก่นเองเนี่ยมีอัตลักษณ์หรือมีบุคลิกเมืองเป็นศูนย์กลางความเจริญนะครับในภูมิภาคโดยศักยภาพเองก็คือเรื่องการขนส่งโลจิสติกนะครับเพราะว่ามันอยู่บนเส้นทาง East West นะครับแล้วก็อยู่ในความเจริญของประเทศในลุ่มแม่น้ำโขง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแกนที่จะส่งเสริมแล้วก็จะเสริมด้วยอุตสาหกรรมสีเขียวนะครับและสุดท้ายก็คือความเป็น MICE City เป็นอุตสาหกรรมที่ รวมทั้งการท่องเที่ยวรวมทั้งการประชุมรวมทั้งการเจรจาธุรกิจ อันนี้เป็นอีกระดับหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งต่างกับบุคลิกเมืองอื่นซึ่งอาจจะบอกว่าเป็นอุตสาหกรรมนะครับเราเลือกตรงนี้เพราะว่าเรามีทั้งชนบทแล้วก็มีทั้งเมืองและการก้าวไปสู่สากล
ค่ะ
ตั้งแต่ระดับอาเซียนและภูมิภาค ดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมเล่ามาเนี่ยนะครับ ท่านจะเห็นโรดแมพว่าในที่สุดเนี่ยเราเป็นไม้ของประเทศไทย
ค่ะ
นะฮะเป็นอุตสาหกรรมไม้และต่อไปเราก็ต้อง กล้าคิดที่จะเป็นไม้ในอาเซียนนะครับเพื่อให้ภูมิภาคต่างๆเนี่ยก็เข้ามาเจรจาธุรกิจแล้วก็พูดคุยกันนะครับดังนั้นสิ่งสำคัญคือคนในมหานครแห่งนี้จะต้องมีคุณภาพนะครับ
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยดีใจฮะภาคเกษตรมีการบริหารจัดการ
ค่ะ
ไม่ใช่ลุกขึ้นมาก็ทำการเกษตรเลยนะครับอันนี้เป็นระดับที่เราต้องพาไปด้วยนะครับ
ค่ะภาพที่หลายๆคนเห็นนะคะอาจจะประเมินออกว่าจริงๆแล้วขอนแก่นเนี่ยเป็นจังหวัดทางด้านเศรษฐกิจที่ขยายตัวได้เร็วมากล่าสุดสถานการณ์ทางเศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างคะทางแบงก์ชาติค่ะ
ถ้าถามบอกว่า เศรษฐกิจของขอนแก่นเป็นอย่างไรนะครับเมินของของแบงก์ชาติอย่างที่บอกนะครับว่าเราดูภาพรวมแต่แต่ทีนี้ถ้าดูของภาคเนี่ยเศรษฐกิจในช่วงสี่เดือนที่ผ่านมาอาจจะชะลอบ้างนะครับแต่หลังจากที่มีการประกาศเดินหน้าประเทศ ก็ความเชื่อมั่น
ค่ะ
ที่สำคัญคือความเชื่อมั่นดีขึ้นเห็นค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ
ก็เกี่ยวกับเรื่องร้านค้าห้างสรรพสินค้า ก็ตัวเลขดีขึ้นนะครับไอ้ตรงนี้จะเห็นชัดเจนแล้วเท่าที่ดูเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยความเชื่อมั่นเนื่องจากความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับโครงการขนาดใหญ่หลายๆโครงการเนี่ยก็เลยทำให้ผู้ผู้ลงทุนเนี่ยชะลอการลงทุนไปนะครับ
ค่ะ
แต่หลังจากนี้เท่าที่ประเมินดูเนี่ยถ้ามีความเชื่อมั่นลงมานโยบายทางการชัดเจนเนี่ยคิดว่าจะมีการเติบโตไปได้ค่อนข้างดีนะครับในส่วนนี้
ค่ะ
แล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยขอนแก่นเองเนี่ยเป็นจุดผ่านที่เป็นศูนย์กลางของประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
เพราะฉะนั้นจุดหนึ่งที่ช่วยเราเนี่ยก็คือประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ค่ะ
การค้าเนี่ยก็เติบโตขึ้นตลอดส่วนในแง่ของประชาชนเนี่ย ทางแบงก์ชาติเองเนี่ยก็พยายาม ที่ดูตัวเลขเนี่ยที่เป็นห่วงหน่อยหนึ่งก็คือ แนวโน้มของ สินเชื่อ ค่อนข้างจะโตเร็วกว่ารายได้แต่ตรงนี้
ค่ะ
อันนี้เราก็พยายามว่าเราก็จะมีทั้งเชิงรับและเชิงรุกนะฮะการทำงานของแบงก์ชาติในเชิงรับเราก็พยายามว่าโอเคถ้า มีลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้บริการทางการเงิน
ค่ะ
เราก็จะมีศูนย์ที่รับเรื่องร้องเรียนนะครับโทรมาที่สิบสอง สิบสาม สิบสามได้สิบสอง
ค่ะ
สิบสามนะครับแล้วในเชิงรุกเนี่ยเราก็พยายามไปให้ความรู้เพื่อสร้างภูมิต้านทานให้แก่ประชาชน
ค่ะ
อันนี้จะมีออกให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง การใช้บริการทางการเงินอย่างไรถึงจะ
อืม
ถึงจะไม่ถูกเอาเปรียบนะครับ
ค่ะ ก็เป็นการสะท้อนออกมาถึงเรื่องของความเชื่อมั่นทางด้านเศรษฐกิจของพื้นที่ภาคอีสานรวมไปถึงจังหวัดขอนแก่นด้วยนะคะมาดูในส่วนของภาคอุตสาหกรรมกันบ้างค่ะท่านคะ เป็นจริงอย่างที่ทางแบงก์ชาติบอกมาไหมคะเรื่องของการเชื่อมั่นที่กลับมาแล้วหลังจากที่ ปัญหาต่างๆเนี่ยได้เริ่มยุติลงไป
ณเวลานี้นี่เนี่ยในส่วนของภาคอุตสาหกรรมสถานการณ์ในภาพรวมของสถานประกอบการนี้เนี่ยบรรยากาศดีขึ้น
อืม
อดีตที่ผ่านมาอาจจะมีความไม่เข้าใจกันของ
ค่ะ
คนในสถานประกอบการพนักงานคนนี้คิดอย่างนั้นคนนั้นคิดอย่างนี้ขัดแย้งกัน
ค่ะ
แต่หลังจากเดี๋ยวนี้ที่ผ่านมานี้เนี่ยทุกคนจะมีความรู้สึกคุยกันได้
อืม
สบายอกสบายใจนะครับตัวผู้ผู้ประกอบการเองเนี่ยมองภาพรวมเรารู้สึกดีครับความเชื่อมั่นเรากลับมานะครับการปกครองดูแลลูกน้องในสถานประกอบการเรานี้เนี่ยไม่มีความขัดแย้งเดี๋ยวนี้พูดคุยกันได้เพราะฉะนั้นอย่างที่ทางแบงก์ชาติพูดว่านักลงทุนที่กำลังจะมาอาจจะเคยสะดุดบ้างชะลอบ้างตอนนี้เราได้ยินมาแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีโรงงานผลิตรถยนต์มาผลิตในขอนแก่นอีกไม่นานนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นความเชื่อมั่นตรงนี้เนี่ยในส่วนของนักลงทุนหรือภาคอุตสาหกรรมนี้เนี่ยเราเชื่อมั่น
ค่ะ
และ ความเข้มแข็งเป็นฐานเดิมของจังหวัดขอนแก่นในภาคเศรษฐกิจอุตสาหกรรมหรือการค้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราโชคดีเรามีความเข้มแข็งเป็นฐานเดิมอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ผลกระทบจากภายนอกผลกระทบจากภาพรวมของเศรษฐกิจโลกนี้เนี่ย
ค่ะ
เราจะได้รับผลกระทบไม่มากนัก นะครับจากนี้ไปเราจะเห็นว่า ภาพตัวเลข จี ดี พี ของจังหวัดขอนแก่นจะกระเตื้องขึ้นเรื่อยๆทีละระดับทีละระดับนะครับรถแมพของคสชนี้เนี่ยถ้าเป็นไปตามที่วางแผนไว้เนี่ยเราเชื่อมั่นว่าขอนแก่นเราเนี่ยไม่แน่นะครับอาจจะเป็นอันดับหนึ่งของอีสานก็ได้ตอนนี้เราอาจสองอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
ครับอุตสาหกรรมที่เราอยากได้
ค่ะ
ท่านผู้ว่าบอกละเราอยากได้กรีน
อือฮึค่ะ
อุตสาหกรรมที่เป็นเฮฟวี่ที่เป็นใช้สารเคมีเยอะๆนะครับที่มีสร้างมลภาวะเยอะๆเรียนตรงๆเราไม่อยากได้
อือฮึ
เราอยากได้เฉพาะอุตสาหกรรมที่มีการดูแล protect ด้าน pollution
ค่ะ
ให้กับสังคมของคนในขอนแก่นนะครับเราหลีกหนีอุตสาหกรรมไม่ได้เพราะอุตสาหกรรมเป็นหนึ่งในปัจจัยชีวิตของมนุษย์ละทุกอย่างที่เรานั่งอยู่รอบตัวเราอุตสาหกรรมแทบทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเราจะ
ค่ะ
balance มันอย่างไรที่ให้เขามาอยู่กับเราขณะเดียวกันการสร้างความสุขหรือผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่ให้น้อยที่สุดหรือให้แทบไม่มีเลยตรงนี้เป็นสิ่งที่ทางภาคอุตสาหกรรมกับทางจังหวัดเนี่ยต้องช่วยกันแล้วรักษา
ค่ะ
balance ตรงนี้ให้ได้
ค่ะนี่ก็เป็นในมุมของภาคอุตสาหกรรมนะคะไปดูเรื่องของการค้ากันบ้างค่ะคุณผู้ชมคะในส่วนของหอการค้าเองเนี่ยธุรกิจในขอนแก่นเนี่ยก็น่าจะเห็นภาพในส่วนของการเติบโตกันพอสมควรไม่ว่าจะห้างค้าปลีกขนาดใหญ่ห้างสรรพสินค้าที่มาลงทุนกันที่นี่มากขึ้น การค้าการขายในขอนแก่นตอนนี้เนี่ยสภาวะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ช่วง ตั้งแต่หลังมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยฮะ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าบรรยากาศอารมณ์ของคนค้าขายเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าทางปัจจุบันเนี่ยอาจจะยังไม่มีอะไรเข้ามามากมายนะฮะเพราะว่าเอ่อเงินไม่มีการเงินจ่ายเงินค่าข้าวมีงบประมาณอะไรเริ่มออกมาแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันทำให้บรรยากาศดีขึ้นก็คือว่าคนเริ่มมองเห็นทิศทางมองเห็นมองเห็นทางออกเห็นอนาคตนะฮะว่ามันจะไปทางไหนนะฮะนี่ก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็รู้สึกว่าบรรยากาศการค้าก็ก็คึกคักขึ้นนะครับสิ่งที่คิดว่ามันมันทำให้การจับจ่ายดีขึ้นเนี่ยก็คือว่าเขามีความเชื่อมั่นในรายได้ในอนาคตมากขึ้นนะฮะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆเราเราก็มองมาตั้งนานแล้วว่าในภาคส่วนต่างๆในในเศรษฐกิจเราเนี่ยจริงๆแล้วมันมันต้องก้าวไปด้วยกันนะฮะแต่ละภาคส่วนจะต้องมีความเกื้อกูลกันนะฮะแล้วก็อย่างอย่างเช่นตอนนี้หอการค้าเราเองเราไปทำโครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสนนะฮะไปยกระดับรายได้ของเกษตรกรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เราก็มองว่า โครงการนี้ถ้าประสบความสำเร็จเนี่ยเกษตรกรเขามีกำลังซื้อมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นปัญหาต่างๆในสังคมมันก็จะลดน้อยลงแล้วก็พูดถึงว่ากำลังซื้อจาก กลุ่มเกษตรกรเนี่ยเป็นกำลังเป็นเป็นฐานที่ใหญ่นะฮะถ้ากลุ่มนี้เขามีกำลังซื้อมีฐานะดีขึ้นเนี่ยเศรษฐกิจการค้ามันก็จะขยับตัวดีขึ้นนะฮะ
ค่ะก็เป็นการแสดงความมั่นใจของทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นสภาอุตสาหกรรมแล้วก็ทางสภาหอการค้านะคะแต่ว่าในส่วนของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ล่ะคะ เป็นส่วนขับเคลื่อนเป็นเฟืองตัวสำคัญเลยทีเดียวตอนนี้มีความพร้อมแค่ไหนคะที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นศูนย์กลางทางการค้าการขายทางภาคอุตสาหกรรมของทางอาเซียนนะคะ
คือในส่วนของกลุ่ม เอส เอ็ม อี เรานะครับได้มีการมองว่าเนื่องจากปัญหา การเมืองที่ผ่านมาเศรษฐกิจที่ชะลอตัวนะครับ
ค่ะ
ณตอนนี้ส่งผลให้ กระทบต่อกำลังซื้อของผู้บริโภคนะครับซึ่งส่งผลกระทบกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับที่ที่ทำให้ค่าครองชีพเนี่ยมีอัตราที่สูงขึ้นทำให้ผู้ประกอบการก็มีปัญหาในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ตั้งข้อสังเกตได้ว่า ค่าครองชีพที่ว่าข้าวของราคาแพงสูงขึ้นนั้นแต่มันสวนทางกับอัตราเงินเฟ้อที่มีอยู่นะครับจากการจะฝากทาง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องช่วยช่วยตรวจสอบหน่อยว่า อัตราค่าครองชีพที่สูงขึ้นนั้นมันเกิดจากอะไร
อืม
คือต้นน้ำหมายถึงวัตถุดิบ
ค่ะ
กลางน้ำกระบวนการผลิตหรือปลายน้ำคือผู้ประกอบการว่ามันส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคยังไงในส่วนของ เอส เอ็ม อี เราเนี่ยมองว่าถ้าเราสามารถปรับในส่วนควบคุมค่าครองชีพขึ้นมาได้เนี่ยนะครับจะทำให้การประกอบการของ เอส เอ็ม อี นะครับจะมีกำลังซื้อที่มากขึ้น
ค่ะ
ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ย มาตรการที่รัฐบาลนะครับได้ทำก็หรือคสช.ได้ทำเนี่ยก็เป็นมาตรการการตรึงราคาสินค้าจากกระทรวงพาณิชย์นะครับซึ่งมันเป็นมาตรการระยะสั้นนะครับซึ่งในระยะยาวทาง เอส เอ็ม อี เรามองว่าสิ่งที่จะทำให้ลดค่าครองชีพนะครับได้มากขึ้นเนี่ยควรจะเป็นเรื่องการปรับโครงสร้างพลังงานนะครับค่าแก๊สค่าน้ำมันตรงจุดนี้
ค่ะ
จะทำให้ต้นทุนของผู้ผลิตผู้ประกอบการวางการวางแผนเรื่องต้นทุนการวางราคา รวมถึงการประมาณการรายได้ของ เอส เอ็ม อี เนี่ยจะได้มีความชัดเจนมากขึ้น
ค่ะก็เป็นข้อเสนอแนะจากทางฝั่งของ เอส เอ็ม อี นะคะแต่ว่าอีกอุตสาหกรรมหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมที่น่าจะสร้างเม็ดเงินเข้าทางจังหวัดขอนแก่นได้พอสมควรเลยทีเดียวนั่นก็คืออุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะ มีการพัฒนากันไปค่อนข้างรวดเร็วในส่วนของอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
ครับ
ณวันนี้ไปอีกห้าปีข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็อย่างที่ทุกๆท่านได้พูดถึงนะฮะเรามีศักยภาพที่สูงนะครับ
ค่ะ
โดยเปรียบเทียบกับจังหวัดอื่นหรือภาคอื่นนะครับเรารุกออกไปครับรุกออกไปก็คือเราไปทำตลาดฮะเรามอง เอ อี ซี เนี่ยเราไม่ได้มองภาพรวมทั้งสิบประเทศ
ค่ะ
เรามองคือเพื่อนบ้านเรามองเอ่อลาวเรามองเวียดนามมองพม่าแล้วก็กัมพูชาครับซึ่งในกลุ่มประเทศเหล่านี้เราถือว่าเรามีความพร้อมครับในเรื่องอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ดีกว่ามีถนนหนทางมีการเข้าถึงที่ง่ายมีสนามบินที่สะดวกสบาย
ค่ะ
ทีนี้เราก็ใช้ศักยภาพตรงนี้แหละครับที่จะพัฒนาในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวครับเราพยายามที่จะผลักดันให้เกิดเที่ยวบินระหว่างประเทศครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เกิดเป็นประจำเราก็มีการทำเช่าเหมาลำครับไปลาวบ้างแล้วเร็วๆนี้เราก็จะไปที่จีนหรือไปฮ่องกง สิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นศักยภาพอีกด้านหนึ่งก็คือชาวต่างชาติครับที่อยู่ในขอนแก่นนี่แหละครับ
ค่ะ
เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเขาเลือกที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ที่ขอนแก่นหรืออีสานเนี่ยนี่ก็มีเหตุผลทำไมครับเพราะว่า
ค่ะ
อีสานบ้านเราขอนแก่นเรามันน่าอยู่ครับค่าครองชีพผมใช้คำว่าคุ้มค่านะครับไม่ได้บอกว่าถูกนะฮะ
ค่ะ
กินอยู่ก็ก็เราคุ้มค่ากว่าเนี่ยครับแล้วคนครับคนอีสานคนขอนแก่นเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีครับนี่แหละครับเราจะมีสมาชิกกลุ่มนี้เข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรามองเห็นตรงนี้ทำให้เกิดความร่วมมือกันที่จะพัฒนาให้เขามาช่วยประชาสัมพันธ์เราในด้านต่างๆ
มีคำถามขึ้นมาว่าตอนนี้ขอนแก่นพร้อมหรือยังที่จะทำตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้มา
ครับ
ท่องเที่ยวแล้วก็มาปักหลักอยู่ที่ขอนแก่น
ครับ เราพร้อมครับเราเจรจากับสายการบินลาวเจรจากับสายการบินไทยทั้งไทยสมายทั้งแอร์เอเชียนะครับปัญหาก็คือเครื่องบินก็ไม่พอครับตอนนี้ศักยภาพของผู้โดยสารของจังหวัดขอนแก่นครับมีการสำรวจออกมาแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีศักยภาพสูงครับอีกห้าปีผู้โดยสารจะเป็นสองเท่านะครับจากตอนนี้อยู่ที่ประมาณปีละ ห้าถึงหก แสนคน
ค่ะ
เดือนละประมาณ ห้าหมื่น เนี่ยฮะ
ค่ะ
อีกอีกห้าปีจะเพิ่มเป็นสองเท่านั่นก็คือเอ่ออะไรจะตามมาอีกมากมายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอนแก่นได้รับเป็น ไมซ์ซิตี้แห่งที่ห้าของประเทศไทย
ค่ะ
ต้องต้องถือว่า เอ่อเป็นโอกาสของจังหวัดขอนแก่นในการเดินหน้าที่จะทำให้ภาคต่างๆในจังหวัดขอนแก่น มีความเจริญเติบโตได้ได้อย่างเต็มที่ครับ
เราประเมินศักยภาพของขอนแก่นเนี่ยที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้า เรามีข้อเสนออะไรไหมคะที่อาจจะทำให้การขับเคลื่อนนั้นสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็คืนความสุขให้กับคนขอนแก่นได้มากที่สุดอะค่ะ
จังหวัดขอนแก่นเองเนี่ยเราเป็นเรามีจุดเด่นที่ไม่ว่าเราจะทำอะไรหรือขยับ สิ่งหนึ่งที่จะมองเห็นก็คือขอนแก่นโมเดล
ค่ะ
คำว่าคำว่าโมเดลตรงนี้เรามีทั้งจุดเรามีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่อาจจะมองและดูว่าไม่ดีแต่เราเป็นจุดเด่นเขาถึงได้มอง
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เรามีความเป็นหนึ่งเดียว
ค่ะ
ในการที่จะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจเราพร้อมที่จะทำอะไรไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
ถ้าเราไม่เด่นเขาไม่พูดถึง เพราะฉะนั้นตรงนี้เองที่ผมถึงบอกว่าขอนแก่นเนี่ยเป็นเมืองที่ถ้ามีการเจริญก้าวหน้าหรือมีการพัฒนาในด้านการค้าธุรกิจอะไรเนี่ยเราพร้อมที่จะไปเป็นเบอร์หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ในภาคอีสานครับ
ค่ะ เราก็ได้เห็นนะคะ ทั้งในส่วนของยุทธศาสตร์เอง ความเชื่อมั่นที่กลับมาฟื้นคืนมากขึ้นในส่วนของภาคอุตสาหกรรม การค้าการขายรวมไปถึงการท่องเที่ยว การให้ความร่วมมือกับภาคเอกชนด้วยเนี่ยนะคะ ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้นะคะ สะท้อนให้เห็นถึงก้าวต่อไปที่จะนำมาซึ่งความปรองดองของคนในจังหวัด และจะกลายเป็นพลังที่ขับเคลื่อนนะคะ ทั้งในส่วนของเศรษฐกิจสังคมของทางจังหวัดขอนแก่นให้เดินหน้าไปข้างหน้าได้อย่างดีที่สุดแล้วนี่นะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเดินหน้าประเทศไทยสำหรับวันนี้ค่ะ